สวัสดีครับ วันนี้ก็มี trick เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับใครที่ใช้ MacBook Pro ปี 2012 ขึ้นไป MacBook Pro Retina เนี่ยนะครับก็คือเครื่องมันร้อน เครื่องมันจะร้อน ร้อนมาก ก็วันนี้จะเอาซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะ custom ตัวรอบของพัดลมเนี่ยให้มันทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ให้มัน ทำงานให้แรงขึ้นเพื่อที่จะระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนั้นก็มีชื่อว่า Mac Fan Control นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าดาวน์โหลดยังไงนะครับ เบื้องต้นก็คือเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาไปเลยครับ Mac Fan Control ก็จะขึ้นนี่นะครับเว็บไซต์นะครับ ชื่อ Crystal Idea Software นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ฟรีนะครับตัวนี้ คลิกเข้าไปแล้วก็ฟรีดาวน์โหลดเลยครับผม ปุ่มเขียวๆนี่นะ แล้วของเราเป็น Mac OS นะครับ ก็คือดาวน์โหลดที่ Mac OS นะครับ แค่ 20 กว่าเมกเองนะครับ แป๊บเดียวเลย พอดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ ก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะ ผมก็กดโชว์ขึ้นมาฟึบ ทีนี้เราก็ลากเข้าไปใน แอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ตัวนี้ ลากเข้าไปในแอปพลิเคชันฟึบ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ มาเปิดใช้งานแล้วก็ตั้งค่ากันนิดนึงนะครับ มันสามารถที่จะตั้งให้auto เปิดทุกครั้งที่เราล็อกอินเครื่องเข้ามาเลยนะครับ ก็จะทำให้ มันทำงานตลอด auto เลย ดับเบิลคลิกเปิดมานะครับ อันนี้ก็เป็น Security ครับ กด Open เลย ตอนแรกนะครับ มันจะอยู่ที่auto แบบนี้หมดเลยนะครับ จะเห็นว่าเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ รอบพัดลมเนี่ยจะอยู่ต่ำมากนะครับ 2001 นี่ 2,000 ประมาณนะอยู่รอบต่ำสุดเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะไป custom นะครับ ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เลือกไปที่ CPU ครับผม CPU Core แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุด ที่จะทำงานคือ 30 องศา แล้วก็สูงสุด ผม recommend ไว้ที่ 80 องศานะครับ แล้วกดโอเค ส่วนด้านขวา ก็จะไป custom ครับ เลือก Sensor Base Value นะครับ ในที่นี้ผมเลือกไปที่การ์ดจอนะครับ ฝั่งซ้ายผมเลือกเป็น CPU นะครับ เพราะว่า CPU กับการ์ดจอ on board เนี่ยมันจะอยู่ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเลือกเป็น การ์ดจอนะครับ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิเหมือนเดิมครับ 30 สูงสุด 80 องศา เมื่อสักครู่อยู่นี่นะรอบ 2,000 นะครับนะขึ้นมาแล้วรอบ 3,800 3,900 แล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือ เราไปเซ็นเซอร์ที่ตัว CPU กับการ์ดจอเลย เพื่อที่ว่าเวลาที่ ตัวประมวลผล 2 ตัวนี้มันร้อนขึ้นมานะครับ ให้พัดลมทำงาน ช่วยระบายความร้อนที่ sink ได้ เร็วๆเลยนะครับ จากนั้นก็มีอีกนิดนึงที่เหลือนะครับคือ preference ตัวนี้มุมล่างขวานะครับ preference แล้วก็ ให้เลือกเครื่องหมายถูกตรง Auto Start Minimize when you log in นะครับ เพราะว่า พอเราใส่ username password เสร็จปุ๊บ log in เข้ามาปึ้ง ให้ Mac Fan Control ตัวนี้ทำงานทันทีเลยนะครับ แล้วก็ default มันจะเช็คถูกตรงที่ check for update นะครับ ผมก็ ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเลือกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาอัปเดตเองนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้ครับเมนูนะครับ menu bar display นะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าไอคอนเนี่ย menu bar display ก็คือมันจะโชว์อยู่ตรงข้างบนเนี่ยครับเนี่ยดูบน menu bar นี่นะครับ ก็จะเลือกไอคอนได้ว่าเป็นสีหรือเป็นขาวดำนะครับ แล้วก็โชว์พัดลมฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ถ้าเครื่องไหนมีพัดลมแค่ตัวเดียวก็จะโชว์อันเดียวนะครับ แล้วก็เซนเซอร์เนี่ยจะให้โชว์เซนเซอร์ของตัวไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะเซตไว้ที่การ์ดจอนะครับ เวลาที่เราทำกราฟิก เวลาที่เราตัดต่อนะครับ มันจะโชว์ว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว เนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ 52 แล้ว รอบพัดลมขึ้นไป 4,400 แล้วนะครับ ถ้าไม่ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเท่าไหร่ พอเซตเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลย แล้วก็ hide to menu bar พอ setup แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องของคุณนะครับก็จะ auto จัดการเรื่องพัดลมเลยครับ เซ็นเซอร์ไปที่ CPU กับการ์ดจอนะครับ ถ้ามันร้อนมากพัดลมมันจะทำงานรอบสูงเองแน่ ทีนี้ก็จะช่วยให้เครื่องเราอะ ไม่ร้อนมาก บางเครื่องเนี่ยร้อนจน hang จนค้างไปเลยครับ บางทีก็restart ไปเลยนะครับ มันเวลาตัดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ย มันทำงานหนักอันนี้ก็ฝากไว้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ อยากให้เพื่อนรู้กดแชร์ไปครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ